ดีค่ะพี่ศิลป์
สวัสดีครับ
พี่ศิลป์นี่มาจากจังหวัดอะไร
มาจากขอนแก่นครับผม
มาจากขอนแก่นอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ อายุ57 ปีนี้ครับ
57 ปีเมื่อกี้ฟังน้องขวัญร้องหรือเปล่า
ครับ ฟังอยู่ครับ
เพราะไหม
เพราะครับ
อ่ะพี่ศิลป์ปกตินี่ทำอาชีพอะไรอยู่ตอนนี้
ปกติเล่นดนตรีเปิดหมวกครับ
โอ้โหดนตรีเปิดหมวก
เปิดหมวกที่ไหนอะ
ก็ขอนแก่นบ้างเชียงคานบ้าง
ขอนแก่นเชียงคานแล้วแต่เห็นว่าสอนนักเรียนด้วยใช่ไหม
ก็สอนดนตรีโปงลางเด็กน้อยครับ
โอ้เป็นถึงอาจารย์นะพี่บ่า
โรงเรียนประถม
พี่เราดูมาทั้งหมดทุกท่านเลยนะเราเนี่ยเป็นท่านสุดท้ายแล้วที่
ครับ
ใช่
ครับผม
13ผมดูแล้วเนี่ยพี่กลัวใครมากที่สุด
เออ
<laughs>
<laughs> พี่หัวเราะอย่างนี้คืออะไรเมื่อกี้ยังกระซิบบอกหนูอยู่เลย
กลัวกลัวตัวเองลืมเนื้อมากที่สุดครับ
ใช่ใช่เมื่อกี้บอกว่าพี่ยังจำเนื้อไม่ได้เลย
เอาละ
<laughs> เอาละเอาละ
พี่ติ้นวันนี้ร้องเพลงของใครครับร้องเพลงอะไรครับ
อกหัก
อกหักจากปากใต้
อกหักจากปากใต้
ครับลอง
เอาละครับผม
สู้ๆนะพี่นะเป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้นะ พี่จับไมค์
ไปลุยกันเล
เดี๋ยวผมพาพี่ไปเองเลย
ย
ลง รถทัวร์เมืองราชสีมา ย่าโมจา ลูกมาให้ยาช่วยหน่อย พกความแพ้พ่าย จากใต้ด้วยรักมีรอย หัวใจเงาง้อย กลับบ้านอีสานวันนี้ ลง รถทัวร์มหายาโม ร้องไห้โฮ แม่สาวทักษิณทำพี่ รักหลานกลมหลวงหลอกลวงให้ช้ำชีวี ทุ่มใจเต็มที่ ข้า จากอีสานบ้านเกิดเมืองนอน สู่เมืองชุมพร สุดฟ้าเมื่อคราหน้าหนาว ใจน้องไม่แน่สาวสวนกาแฟทำฟาว รักเจ้า เรือรักลมเพราะหนุ่มสวนยาง ลง รถทัวร์เมืองราชสีมา สุดเววา ใจหายเมื่อใกล้สว่าง แววเสียงเพลงแคน จากแดนอีสานเมื่อสาง คนรักเมินห่างกลับมารักษาแผล ใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับศิลป์ครับผม
พี่ พี่ศิลป์
ผมจำพี่ศิลป์ได้วันที่ไปออดิชั่นเนี่ยพี่ศิลป์เล่นกีตาร์ด้วยนะแล้วก็ร้องไปด้วยเป็นนักดนตรีใช่ไหมครับพี่
ผมครับ
เป็นนักดนตรีมา
แต่ก็ลืมเนื้อครับวันนี้
มันเป็นยังไงคะพี่
มันเป็นแนวเพลงที่ตัวเองไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ก็อยากจะมาโชว์ความสามารถที่อยากจะร้องเพลงลูกทุ่งบ้างครับ
อ๋อ
ปกติเล่นเพื่อชีวิตครับ
ป๋าครับฟังเสียงแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
มันเกือบไม่ถึงนครราชสีมานะเกือบไปลงพวกสีคิ้ว หลงไปหน่อยนึงใช่ไหมเกือบลงสีคิ้ว
หลงครับหลงมากเพราะว่า
ใช่ไงทีนี้ว่าเพลงชื่อเพลงอะไรนะ
อกหักจากปักษ์ใต้ครับผม
อ๋อแล้วเราไปขาหักที่จากไหนอะ
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นนะ ไปโดนอะไรอะโดนอะไร โดนอะไรมา
เป็นโปลิโอตอน2 ขวบครับไม่ได้รับวัคซีนครับผม
เดี๋ยววันหลังมาต้องเอากีตาร์มาโชว์ด้วยนะผู้เชี่ยวชาญครับผม คุณโน้ต
เอ็มครับ
เอ็ม
ผมมีชื่อหลายชื่อเลยนะก็อาจจะจอดเลยป้ายโคราชไปนิดนึงแต่ว่าสิ่งที่เราได้ยินก็คือสปิริตในการร้องเพลงปกติถ้าเกิดบางคนเขาลืมเนื้อนี่หายหมดเลยนะครับ
หยุดเลยนะ
แต่เขาไปได้จนจบปรบมือให้หน่อยสิครับทุกคนครับ
ต่อ
ค่ะต้องยกให้กับความสามารถของเพิ่นเนาะค่ะเพราะว่าว่าสิเป็นดนตรีว่าสิเป็นร้องเพลงเพิ่นก็ได้เนาะค่ะเนาะจนถึงวินาทีสุดท้ายใครจะชนะใครจะแพ้นะคะให้อาจารย์เพิ่นตัดสินต่อเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณพ่อ
สำเนียงเสียงก็ กว้างไกลดีนะเสียงดังฟังชัดขาดอารมณ์เพลงไปนิดหนึ่งลงนะแล้วก็ผิดเนื้อไปหน่อยนึงไม่เป็นไรขอให้
โชคดี
จริงๆแล้ว เสียงก็เป็นเสียงลูกทุ่งนะร้องได้นะ
เขาร้องแต่เพื่อชีวิตไงเขาอาจจะไม่ค่อยถนัดทางนี้พี่แดนผมว่าอย่าสงสัยแล้วมากผมว่าหัวน่ะหัวสงสัยหัวตัวเองมั้ง
ครับผมยังสงสัยหัวตัวเองว่าทำไมถึงไม่มีผมอะฮะ คุณจะมาคอมเมนต์อะไรผมแล้ว
ผมกลัวเดี๋ยวพี่แดนคิดมากๆเดี๋ยวมันจะหมดข้างๆนี่จะไม่เหลือไง ข้าง
ๆถ้าคุณไม่เปิดจะดูเป็นคนหน่อยนะ ก็เสียงเป็นลูกทุ่งร้องลูกทุ่งได้เพลงเพื่อชีวิตมันก็มาจากเพลงลูกทุ่งนี่แหละฝึกร้องได้เสียงดีนะแล้วรวมทั้งหมดวันนี้ถ้าไม่ลืมเนื้อก็ ดี ดีดี
โดยปกติเนี่ยพี่ศิลป์ก็เสียงดีอยู่แล้ว ร้องเพลงดีด้วยและดนตรีเก่งด้วยวันนี้เลือกเพลงยากเพลงไม่เข้าทางไม่เข้าร่อง ผลการตัดสินออกมายังไงแต่ก็เป็นกำลังใจให้พี่ศิลป์นะฮะ
ครับ
ให้พี่ศิลป์ฝากอะไรไว้สักนิดนึงดีกว่าค่ะ
ครับก็รู้สึกดีใจและขอบคุณท่านกรรมการทั้งทุกๆท่านนะครับที่มีในห้องส่งดีใจที่มีโอกาสออกมาได้แสดงความสามารถของตัวเองแม้ว่าจะเข้ารอบไปเข้ารอบก็ไม่เป็นไรแต่ก็มีความสุขใจได้นำเสนอสิ่งที่ตัวเองมีขอบคุณมากครับ